ม่นบ่ คุณครูเห็นตังๆ เฮ็ดจั่งซี้ คุณครูก็เลยย่างไปหาตังๆ แล้วเลยถามว่า เอ้า บักหล้าไห้บ่ สรุปบักหล้าไห้อีหลี แต่ว่าไห้บ่โดนแม่นบ่ เก่งเด้ ไห้บ่โดนน่ะ สรุปว่าไห้ย้อนหยัง
ไห้บ่
โอ้ คึดฮอดอีพ่อบ่ คึดฮอดอีแม่นำบ่ บ่ แต่ว่าอีแม่นี่สิมาฮับเฮายามใด
ตอนนอนแม่มาฮับ
แม่น อีแม่มาฮับซุมื้อเลยแม่นบ่
มาฮับซุมื้อ
แม่น แล้วเลิกเรียนคุณครูสิพาไปซื้ออิหยัง
ตู้ไอติมได้ดู
แม่น มื้อวานนี้ได้กินบ่ ได้กิน เห็นบ่ คุณครูเว้าอีหลี คุณครูบ่เคยตั๋วบักหล้าแม่นบ่ หมุน โอ้ ไห้คราวเดียวไห้ได้ เพราะว่าคุณครูก็คึดฮอดอีแม่คือกัน บักหล้าก็คึดฮอดอีแม่คือกันแม่นบ่ แต่ว่าเลิกเรียนเฮาก็ได้พ้อแล้ว โอเคบ่ หมุนหมุน คันปวดขี้บอกเด้อมื้อนี้ โอเคครับ โอเค โอ้ย มื้อนี้กินรสอิหยัง สตรอเบอรี่คือเก่าบ่ บ่อยากลองรสช็อกโกแลตบ่
เอาไอติมสายรุ้ง
สายรุ้ง สายรุ้งมีบ่